ยาดมหมดจุดไปกี่ได้
<laughs>
มีคนรายงานผม ว่าวัดวิทย์ยังดมยาดมด้วยผมบอก
<laughs>
ยังไงยังเหลืออยู่ยาดม
จริง เนาะ
ยาดมหลอด
ก็เชิญไปเที่ยวถ้ำนาคานะครับ ที่อำเภอบึงโขงหลงจังหวัดบึงกาฬ
ยา ยาดมยังเหลืออยู่เลยเอา
ครับ
นะครับ
มาจากนี่
แล้วเราเราครับ
<laughs>
นี่ซื้อมาจากบึงโขงหลงนี่
นี่ไงยาดมเนี่ยผมจำได้เนี่ยที่ที่ดมเนี่ย คือถ้ำนาคาเราจะปิดเพื่อพลิกฟื้นผืนป่าคืนความชุ่มชื้นผืนป่ามีนาถึงพฤษภา
อ๋อปิดแล้วเหรอตอนนี้
สามเดือน
นะครับเราจะปิด
สวัสดีครับพ่อจิมมี่ผมเป็นคุณหมออยู่
หลังจากนั้นเราจะเปิดใหม่แล้วก็รับนักท่องเที่ยวมากกว่าเดิม
อยู่ อ่าบึงกาฬครับอยู่บึงกาฬบึง
เนาะก็ถ้ามีโอกาสก็ยินดีต้อนรับสู่บึงโขงหลงภูลังกาไร่ยาสวนนก
บึงบึง
น้ำตกสวนยางเส้นทางสุดแดน ครับอย่างเงี้ยทุกท่านครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนะคะ
ไปไหนต่อเนี่ย
สวัสดีค่ะ
วันนี้ก็มีคุณหมอนะครับ เดินทางมา
มาอีกรอบ
สักการะองค์ปู่ปาริจิต แล้วก็แวะมาเยี่ยมเยียนมาเที่ยวที่บ้านกกอกนะครับ ส่วนสาวมณีชาแนลวันนี้เป็นการรำฉลองครบ
หนึ่งพัน sub
หนึ่งพัน sub นะฮะฝากเพื่อนๆนะกดติดตามให้ด้วย
ค่ะ แล้วก็ครบสี่พันชั่วโมงคู่กันด้วย
อ๋อนะฮะดีใจด้วยนะครับนะฝากเพื่อนๆช่องเสือพาไปกดติดตามช่อง
สาม
สาวมณีชาแนลให้ด้วยนะครับ ผมก็เป็นอีกหนึ่งยูทูบเบอร์สายลุงพลนะครับ
ถ้ารอบหน้าครบห้าพัน sub จะมารำถวายแม่ย่าองค์พระปู่ปาริจิตอีกรอบค่ะ
มีเดย์อยู่ อยู่
ครับผมนะฮะ
ขอให้ครบห้าพัน sub เร็วๆนะ
อ๋อเหรอฮะผมผมผม
ครับยินดีด้วยนะครับผมนะฮะ
ผมดูช่องมีเดียตลอดนะ
อ๋อไม่ได้เขาอยู่ในบ้านนะไม่ค่อยออก
อ่า เหรอฮะ
ครับ
ไปดูยาย่า Channel มั่ง
จะอยู่ยาย่า Channel มั้ง
ฝากช่องเสือพาไปด้วยนะครับ
ยาย่า
เสือพาไปนะครับ เสือพาไปนะฮะ
โอ
เสือพาไป
ครั้บผม
เหรอฮะผมดูนะ
อย่าลืมนะคะ กดให้สาวมณี
ไป
Channel หน่อยนะคะน้อง
อ๋อ
แล้วฮะอ๋อเอ๊ะผมถ่ายรูปกับพี่น้องเรายังกล้องนี้เราถ่ายหรือยัง
ใหม่วันนี้เพิ่งรำ พัน sub
ยัง
กล้องนี้ยังไม่ถ่ายเหรอ
ไม่ทราบเหมือนกันค่ะ
แล้วกล้องกล้องผมถ่าย
ไม่เป็นไรมาซ้อมกับเรา เดี๋ยว ฝากนะคะคุณหมอนะคะอยู่บึงโขงหลง
นะก็เป็นอีกหนึ่งวันนะฮะที่มีความชื่นมื่นนะฮะที่ผู้คนเดินทางมาที่บ้านนะฮะลุงพลเยอะมากนะครับวันนี้นะฮะ
ลูกครึ่งร้อยเอ็ดหนองคาย
รำอะไร
คุณแม่คุณแม่เป็นคนยวนคุณพ่อเป็น
น้องฝากสาวพร Channel
ช่องไหนฮะ
ขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปนี้สั้นๆแต่เพียงเท่านี้นะครับ
ยังเป็นช่องน้อยๆกันฝากด้วยนะคะ
ช่องน้อยๆแต่ขอให้นานๆนะ
ช่องมาแต่ตัวใหญ่อยู่นานค่ะอยู่นาน
ช่องน้อยๆแต่